ผลมวยโลกที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา เริ่มกันด้วยคู่แรกเป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ของ WBA ระหว่างเซอิโกะ ยูริอากุอิ เจ้าของแชมป์โลก พบกับผู้ท้าชิงเพื่อนร่วมชาติ ทาคุ คุวาฮาร่า ผลการชกเป็นเซอิโกะ ยูริอากุอิที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะคะแนนไปอย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนน 117 ต่อ 110 117 ต่อ 110 118 ต่อ 109 ป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ของ WBA เอาไว้ได้สำเร็จ มาต่อกันด้วยคู่ที่ 2 เป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ของ WBA ระหว่างทาคุมะ อิโนอุเอะเจ้าของแชมป์โลก พบกับผู้ท้าชิงเพื่อนร่วมชาติ โซอิชิดะ เกมการชกเริ่มมายกแรก เป็นฝ่ายผู้ท้าชิงที่ส่งแชมป์โลกลงไปให้กรรมการนับ 8 ก่อน แต่หลังจากนั้นก็เป็นทาคุมะ อิโนอุเอะที่ทำได้ดีกว่า เป็นฝ่ายลุกไล่ทำเกม และครบ 12 ยก เอาชนะคะแนนไปได้อย่างเอกฉันท์ด้วยคะแนน 118 ต่อ 109 118 ต่อ 109 และ 116 ต่อ 111 ป้องกันแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ของ WBA เอาไว้ได้สำเร็จ มาต่อกันด้วยคู่ที่ 3 เป็นการชิงแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ของ WBO ระหว่างผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่น โยชิกิ ทาเค พบกับเจสัน โมโลนีแชมป์โลกชาวออสเตรเลีย ผลการชกเป็นโยชิกิ ทาเคที่สามารถเอาชนะคะแนนเจสัน โมโลนีไปได้อย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนน 117 ต่อ 110 116 ต่อ 111 และ 116 ต่อ 111 คว้าเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ของ WBO มาครองได้สำเร็จ มาต่อกันด้วยคู่เอกของรายการ เป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ 4 สถาบัน ระหว่างนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกชาวญี่ปุ่น พบกับผู้ท้าชิงหลุยส์ เนลี่ อดีตแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทและซูเปอร์แบนตัมเวทชาวเม็กซิกัน เกมการชกเริ่มมาในยกแรก แฟนมวยชาวญี่ปุ่นเกือบช็อกตาตั้ง เพราะแชมป์โลกโดนหมัดของผู้ท้าชิงร่วงลงไปให้กรรมการนับ 8 แต่ยังสามารถลุกขึ้นมาได้และประคองตัวผ่านยกแรกไปได้ เริ่มต้นมาในยกที่ 2 เป็นฝ่ายแชมป์โลกนาโอยะ อิโนอุเอะที่ได้นับคืนบ้าง จากจังหวะสวนด้วยซ้ายส่งหลุยส์ เนลี่ผู้ท้าชิงร่วงลงไปให้กรรมการนับ 8 บ้าง แต่หลังจากนั้นเป็นฝ่ายผู้ท้าชิงหลุยส์ เนลี่ที่เป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นาโอยะ อิโนอุเอะเกมการชกดำเนินมาถึงยกที่ 5 ทางด้านนาโอยะ อิโนอุเอะก็ส่งหลุยส์ เนลี่ร่วงไปให้กรรมการนับ 8 อีกครั้ง เกมการชกดำเนินมาถึงยกที่ 6 ยกสุดท้ายของการชก หลุยส์ เนลี่เดินเกมเข้าใส่นาโอยะ อิโนอุเอะตั้งแต่ต้นยก ก่อนที่จะโดนหมัดชุดของแชมป์โลกจนออกอาการก่อนที่ นาโอยะ อิโนะอุเอะจะปล่อยหมัดขวาส่งหลุยส์ เนรี่ลงไปกอง กรรมการโบกมือยุติการชกทันทีทำให้นาโอยะ อิโนะอุเอะป้องกันแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ 4 สถาบันเอาไว้ได้